ปักมิน ไปเตี้ยงเขาน่ะ
สวัสดีครับทุกคนเรามีเกมใหม่ๆมาเล่นอีกแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าจะ
วันนี้เรามีเกมใหม่ๆมาเล่นอีกแล้วนะครับ
ก้มมัน เดี๋ยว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 
เกม
เดี๋ยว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 
คือเกม เอส โอ เอส ซึ่งเป็นเกมที่น่าทึ่งมาก แต่ว่ามันก็มันนะครับ เราต้องทุ่มให้โดนเขาถ้าเขาทุ่มโดนเราเราก็จะแพ้ แบบนี้เราเราต้องทำดีๆนะครับ
ไป <laughs> เรากั้นเรากั้น
ทำไมมาไกล
ไม่ต้องโฆษณามานะมาอีกละ
มาไกลปวดรอบ ขวา
อืม ลองแล้ว
ลงเลยอ่ะ
ลองแล้ว จิ๋วจิ๋วจิ๋ว จัดไป จิ๋วอารากเตอร์ก่อยถึงสองคนอ้าว คุณเฮาเป็น มา อิสานะมือไกลนะ อืม ตามตัว ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อไป อืมแตงตุดอย่างนี้เหรอแตงตุดอย่างนี้เหรอ ไม่เท่าไหร่แตงตุดอย่างเงี้ย คงไม่เท่าไหร่นะ มอบอืม ปับหยิบมาบมีบาปีบมามี มาคำนะ
พ่อครับ
อืม
นี่
เอาธนูซับมา จาม
แบบนี้นี่ตายแน่ไม่ใช่หรอ
อ่าฮ่าฮ่า มันสูงไปหน่อย มันสูงไปหน่อย
มันต้องยกขาขึ้นไปถึงกาหัวอากาศอีกไม่รู้เหรอเนี่ยมันยกขาขึ้นไปถึงกาหัว
อืม มันจะโดนอันนี้มันจะโดน
แต่ว่าเราก็ยังแพ้อยู่นะ
มันสูงไปหน่อยตะกี้สูงไปหน่อย จัดไป เราชนะ
เอาเอาเอาให้มันเป็นเหลืองเลยอ้าว
ดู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 
ไม่ได้นะน่ะ
อ้าว
ดูดิให้เอา
<laughs>
เอาเหลืองเท่านั้นสิไม่เอาเหรอ
อืม
เอาเขียวก็ยังได้เอาส้มก็ยังได้ไปเอาแดงทำไมอ่ะดูดิ
อันนี้คืออย่าง
ไม่จุดไม่จุด
อืม
คักหลายพี่น้องคักหลาย
อะไรกัน ยิง ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ
มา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 
แบบนี้ต้องเจอบ้างแล้ว
อย่าลีลาเหลือเกิน
ทำไมเอาหัวอย่างนี้เอาขาขึ้นไปจูไอ้โง่ เอาจริงดีนะ เอาจริงดิปะโถเอ้
ใครโดนใครเนี่ย
ย
อ้าว
ชนะเฉย
มาน้องเอ็ม
ไป เรียนเลยอืมมันมัน
ทุกคนครับเมื่อกี้เราแพ้นะครับ ถึงเวลาไปกินข้าวก็ต้องกินข้าวข้าวไม่กินก็ไม่